ลุงบุญมา นี่มันอะไรกันเนี่ย พระพุทธเจ้ามีตั้งสองพระองค์ แล้วทำไมพื้นโลกมันสั่นสะเทือนขนาดนี้
เหน่ง หูตาเจ้าเปิดไว้ให้ดีนะ นี่คือพิธีมอบหมายพระสูตรครั้งประวัติศาสตร์ พระศากยมุนีทรงยืนยันแล้วว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นหัวใจของพระพุทธธรรม
แล้วโพธิสัตว์พวกนี้เขาจะทำอะไรล่ะลุง
เขาเหล่านี้จะเป็นผู้นำกองทัพธรรมในอนาคต เมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพาน โลกจะเต็มไปด้วยความมืด ความโลภ ความโกรธ ความหลง ผู้คนจะลืมธรรมะที่แท้จริง และในยุคนั้น โพธิสัตว์เหล่านี้จะเป็นเสาหลัก สืบทอดธรรมะ เผยแผ่พระสูตรนี้ ไม่ว่าภัยจะหนักแค่ไหน
โอ้โห เทวดายักษ์นาคเต็มฟ้าไปหมดเลย เขามากันทำไมลุง
นั่นคือกองกำลังคุ้มครองธรรมะ พระศากยมุนีทรงสั่งให้พวกเขาปกป้อง ทุกคนที่ยืนหยัดรักษาและเผยแผ่พระสูตรนี้ เพราะผู้เผยแผ่คือผู้รักษาชีวิตของโลกทั้งโลก
ลุง นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ เหมือนพระองค์กำลังฝากชีวิตของโลกไว้เลย
ถูกต้องเหน่ง นี่คือการส่งมอบภารกิจสูงสุด ตั้งแต่วันนี้ไปโลกนี้จะไม่ขาดแสงแห่งธรรมะ ตราบใดที่ยังมีผู้สืบทอด พระสูตรนี้อย่างไม่หวั่นไหว แม้โลกจะมืดมิดแค่ไหน ก็จะมีแสงทองแห่งพุทธะส่องนำทางเสมอ